สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by นุชเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟังตามไปฟิน และพบกับนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่อง หัวใจต้องมนตรา EP 12 พร้อมกันได้เลยค่ะ ป้าวันเดินกระสับกระส่ายไปมาอยู่ภายในบ้าน สาเหตุก็เป็นเพราะดึกมากแล้ว แต่เจ้านายยังไม่กลับมาสักคนสำหรับปิยพัฒน์นั้น เธอไม่ค่อยจะเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขามักจะกลับบ้านไม่เป็นเวลา หรือบางทีก็ไปนอนค้างที่คอนโดริมน้ำแต่คุณเมธาวีนี่สิที่น่าเป็นห่วง ทำไมดึกป่านนี้แล้วยังไม่กลับมาอีก เมื่อได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาในบ้าน ก็เลยรีบเดินออกไปดู ปรากฏว่าเป็นคุณพัฒน์ที่กลับมา แต่เมื่อมองไม่เห็นหญิงสาวอีกคนที่ทำให้เธอนึกเป็นห่วงอยู่ในขณะนั้น ทำให้ต้องเอ่ยปากถามเจ้านายหนุ่มของตัวเอง คุณพัฒน์ไม่ได้กลับมาพร้อมกับคุณตะวันเหรอคะ ป้านึกว่าเธอจะกลับมาพร้อมกับคุณซะอีก เปล่านี่ครับ ตะวันยังไม่กลับมาอีกเหรอครับ ยังเลยค่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ป้าโทรเข้ามือถือของเธอก็ติดต่อไม่ได้ ลองโทรไปที่บ้านโน้น เด็กก็บอกว่าเธอไม่ได้กลับไปที่นั่น ป้าก็เลยร้อนใจ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่า คุณตะวันบอกกับคุณพัดไว้ไหมคะ ว่าเธอจะไปทำธุระที่ไหน ไม่ได้บอกครับ ตั้งแต่ผมสั่งงานเธอเมื่อเย็นแล้ว ผมก็ออกมาจากบริษัทเลย แย่แล้วหรือว่าตะวันยังนั่งทำงานอยู่ที่บริษัท ทำงานอะไรกันคะดึกดื่นป่านนี้แล้ว ป้าไม่สบายใจเลยค่ะ ติดต่อก็ไม่ได้อีกด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ตะวันฟังนะครับ ขอผมโทรเข้าออฟฟิศก่อน เผื่อว่าตะวันจะยังอยู่ที่นั่น ปิยพัฒน์รีบโทรศัพท์ไปที่โต๊ะทำงานของหญิงสาว เขารอสายอยู่นานก็ไม่มีคนมารับสาย เพราะเป็นเวลาเดียวกับที่เธอ เดินไปชงกาแฟมาเพื่อประทังความหิว ก็เลยไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์นั้น ทำไมไม่มีคนรับสาย เขารออยู่จนสายถูกตัดไป คุณพัฒน์คิดว่าคุณตะวันยังอยู่ที่บริษัทเหรอคะ นี่มันก็ดึกมากแล้วนะคะ คือผมแกล้งสั่งงานให้เธอทำ และบอกเอาไว้ว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องเห็นงานที่ผมต้องการวางไว้อยู่บนโต๊ะในตอนเช้า แกล้งคุณตะวัน คุณพัฒน์หมายความว่ายังไงกันคะ ผู้สูงวัยถามชายหนุ่มที่ตนเองเลี้ยงดูมาด้วยความสงสัย งานพวกนั้นที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ผมอยากที่จะแกล้งคนอวดดี ก็เลยสั่งงานให้เธอทำให้เสร็จ พร้อมกับบอกว่าผมต้องการใช้เอกสารทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ ผมไม่คิดว่าตะวันจะนั่งทำงานตามที่ผมสั่งจริงๆ โธ่คุณพัดเล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ แล้วทีนี้จะทำยังไงกันดีคะ เดี๋ยวผมจะไปดูที่บริษัทก่อนแล้วกันนะครับ ตะวันอย่าเพิ่งคิดมาก บางทีตะวันอาจจะยังอยู่ที่บริษัทก็เป็นได้ ค่ะ คุณพัดรีบไปเถอะค่ะ นี่มันใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว ไม่รู้คุณตะวันได้กินอะไรบ้างหรือยัง คุณพัดก็ร้ายกาจจริง มีเจ้านายที่ไหนบ้างคะ ที่อุตริใช้งานลูกน้องหนักขนาดนี้ ทั้งที่เธอเพิ่งจะเริ่มลงมือทำงานเป็นวันแรก ป้าว่าคุณรีบไปดูคุณตะวันที่บริษัทดีกว่าค่ะ รีบไปรีบกลับนะคะ เธอเร่งชายหนุ่ม ผมจะไปเดี๋ยวนี้แล้วครับปิยพัฒน์ขับรถด้วยความเร็วสูง เพราะความเป็นห่วงหญิงสาว ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงที่บริษัท พบกับยามที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในขณะนั้นก็เลยสอบถาม ได้ความว่าเมธาวียังนั่งทำงานอยู่ข้างบนเพียงลำพังคนเดียวปิยพัฒน์จึงรีบเดินขึ้นไปตามหญิงสาว ในขณะที่เมธาวีนั่งทำงานอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคน เดินตรงมาทางห้องที่เธอนั่งทำงานอยู่ หญิงสาวรู้สึกกลัว เพราะไม่รู้ว่าเป็นใคร จึงหยิบแจกันดอกไม้ของวิรยามาถือไว้ในมือ พร้อมกับหลบไปซ่อนตัวอยู่ข้างประตู เมื่อชายหนุ่มเดินเข้ามา เธอจึงฟาดเขาด้วยแจกันในมืออย่างแรง โอ๊ย ตะวัน นี่คุณจะฆ่าผมเหรอ นายเองเหรอ ก็ผมนะสิ หรือคุณคิดว่าใคร แล้วคุณก็เกือบจะฆ่าผมแล้วรู้ไหม ปิยพัฒน์พูดพร้อมกับชี้หน้าอีกฝ่าย ช่วยไม่ได้ นายอยากมาเงียบๆทำไมล่ะ ฉันก็ต้องป้องกันตัวเองนะสิ ฉันขอโทษนายก็ได้ เลือดไหลใหญ่แล้ว ตะวันพูดพร้อมกับเดินไปหยิบผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าสะพายมายื่นส่งให้ เอาผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ซับเลือดไว้ก่อน ฉันยังไม่ได้ใช้ รับรองเรื่องความสะอาด เขารับมาซับเลือดที่หน้าผากของตัวเอง คุณมัวทำอะไรอยู่นะตะวัน ทำไมถึงยังไม่กลับบ้าน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ฉันก็นั่งทำงานที่นายสั่งอยู่นะสิ งานบ้าอะไรก็ไม่รู้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมดสักที ไม่ต้องทำแล้ว ค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ ตอนนี้คุณกลับบ้านไปกับผมก่อน ตะวันเป็นห่วงคุณมากเลยรู้ไหม ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีงานที่นายต้องการวางไว้บนโต๊ะจนครบตามคำสั่งของนาย จะมาตำหนิว่าฉันทำงานไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้นะ หญิงสาวต้องพูดเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเอาจุดนี้มาเล่นงานเธอในวันพรุ่งนี้ก็เป็นได้ พูดมากอยู่นั่นแหละ จะไปกันได้หรือยัง ถ้างั้นฉันขอเก็บของก่อน เมธาวีก็รู้สึกเมื่อยล้าเต็มที และที่สำคัญคือเธอหิวมาก จึงรีบเดินไปเก็บเอกสารให้เป็นที่เป็นทาง พร้อมทั้งหยิบกระเป๋าสะพายของตนเอง พร้อมแล้วใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้าแทนคำตอบ เมื่อนั่งมาในรถ เมธาวีอดไม่ได้ที่จะแอบเหลือบสายตาไปมองชายหนุ่มข้างตัว ที่กำลังทำหน้าที่ขับรถอยู่ในขณะนั้น แล้วก็อดที่จะเอ่ยถามเขาไม่ได้ แผลของนายเป็นยังไงบ้าง ยังไม่ตายหรอกแผลแค่นี้ไกลหัวใจ แต่เดี๋ยวคุณจะต้องทำแผลให้ผม ฟังคำตอบของเขาสิ รู้งี้สั่งสอนที่หนักกว่านี้สักก็ดี และไม่ใช่เพียงแต่คิดเท่านั้น เธอยังบอกให้เขารับรู้อีกด้วย คราวหน้าฉันรับรองว่านายจะไม่เจ็บเพียงแค่นี้แน่ ฉันจะเอาให้ถึงตายไปเลย ดี ผมจะรอ ถ้าผมตายเพราะคุณเมื่อไหร่ ผมจะตามมาหลอกหลอนคุณ มีคุณอยู่ที่ไหน จะมีวิญญาณของผมอยู่ที่นั่น เหมือนเงาตามตัว ไม่เชื่อคอยดู นายพูดเพ้อเจ้ออะไร ประสาท เมื่อปิยพัฒน์ขับรถมาจอด เมธาวีก็ก้าวลงจากรถ แล้วก็พบว่าป้าวันมายืนรอเธออยู่ด้วยความเป็นห่วง สีหน้าและแววตาของป้าวันบอกให้หญิงสาวรับรู้ได้เป็นอย่างดี ถึงความรู้สึกห่วงใย ผู้สูงวัยเดินเข้ามาลูบไล้แขนของหญิงสาว สีหน้าแสดงออกถึงความรู้สึกโล่งอกที่เธอกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย พร้อมกับถามด้วยความห่วงใย คุณตะวันเหนื่อยไหมคะ กินอะไรมาหรือยัง เหนื่อยมากเลยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งหิว ป้าวันมีอะไรให้กินบ้างไหมคะ โถ คุณตะวันยังไม่ได้กินอะไรมาอีกเหรอคะ งั้นเดี๋ยวป้าจะรีบไปจัดการให้นะคะ แต่ก่อนที่ป้าวันจะเดินเข้าไปจัดการเรื่องอาหารของตะวัน ก็ได้หันไปถามชายหนุ่มที่ยืนอยู่ในที่นั้นด้วย คุณพัดไปเจอคุณตะวันที่ไหนคะ แล้วนั่นหน้าผากของคุณไปโดนอะไรมา ถามคุณหนูคนดีของป้าวันดูก็แล้วกันครับ ตะวันหันมายิ้มแย่ๆให้กับป้าวัน พร้อมกับอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง และยังสรุปปิดท้ายว่า ตะวันไม่ได้ตั้งใจนะคะ เป็นความผิดของเขานั่นแหละค่ะ ที่เดินเข้ามาเงียบๆ ตะวันก็แค่ป้องกันตัวเองเท่านั้น ใครจะไปรู้ว่าจะเป็นเขา งานหนักมากเลยใช่ไหมคะ เจ้านายของคุณตะวันนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ ใช้งานอะไรกันนักกันหนา ตั้งแต่เริ่มงานวันแรกแบบนี้ ป้าวันบอกให้หญิงสาวรอสักครู่ เธอจะรีบไปเตรียมอาหารมาให้ ตะวันต้องขอโทษนะคะ ที่รบกวนป้าวันตอนดึกแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะ คุณตะวันไปพร้อมกับป้าเลยก็ได้นะคะ ป้าทำไม่นานหรอกค่ะ อุ่นอาหารแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วล่ะค่ะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ เพราะตอนนี้ตะวันหิวมากเลย แต่ก่อนที่หญิงสาวจะเดินตามผู้สูงวัยเข้าไปในบ้าน ก็ได้ยินเสียงของเปียพัฒน์ห้ามไว้ซะก่อน คุณยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะตะวัน อะไรอีกล่ะ นายมีปัญหาอะไรอีก คุณจะต้องอยู่ทำแผลของผมให้เสร็จก่อนถึงจะไปได้ ผมจะไปรอที่ห้อง ก็ได้ ฉันจะไปหยิบอุปกรณ์ทำแผลก่อนแล้วจะตามไป ตอนทำแผลให้เขานั้น เธอแกล้งทำแผลให้เขาแรงๆเป็นการแกล้งเขาคืนบ้าง จนเขาต้องร้องโวยวายออกมา โอ๊ย ผมเจ็บนะ ทำเบาๆหน่อยสิ ทำแรงขนาดนี้ เดี๋ยวผมก็เสียโฉมกันพอดี อย่าเรื่องมากนักเลย ฉันทำได้แค่นี้แหละ ถ้านายอยากให้ดีกว่านี้ นายก็ต้องทำเอง คุณพูดแบบนี้ได้ยังไง ที่ผมเป็นอย่างนี้ก็เพราะฝีมือของคุณนะ เมธาวีเถียงกลับไปอย่างไม่ลดละ ก็ใครใช้ให้นายมาแบบเงียบๆ แล้วคุณจะให้ผมตีฆ้องร้องป่าวว่าผมมาแล้วงั้นเหรอ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น เสร็จสักที ตอนนี้ฉันไปได้แล้วใช่ไหม พูดจบเธอก็เก็บอุปกรณ์ทั้งหมด เดินกลับไปที่ห้องพักของตนเอง ที่อยู่ติดกับห้องของชายหนุ่มเพียงแค่ประตูกั้น เพื่อไปอาบน้ำและลงไปกินข้าว แต่ด้วยความที่เธอทั้งเหนื่อยทั้งเพลียทำให้เธอหลับไปบนโต๊ะอาหาร ก่อนที่จะได้ลงมือกิน หลังจากที่ปิยพัฒน์อาบน้ำเสร็จเขาก็เดินลงมาดู พบหญิงสาวฟุบหลับอยู่ที่โต๊ะเขาเรียกเธอหลายครั้งแต่ไม่มีทีท่ารับรู้ สุดท้ายจึงตัดสินใจอุ้มหญิงสาวขึ้นไปนอนข้างบน แต่เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมารับรู้ว่ากำลังอยู่ในอ้อมแขนของเขา เมธาวีพยายามดิ้นรนพร้อมกับบอกให้เขาปล่อย ถ้าผมปล่อยคุณผมก็กลัวคุณสิแล้วก็เลิกดิ้นสักทีเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกแต่เธอก็ยังไม่หยุดดิ้น ก็ฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยสิ ก็ได้ คุณต้องการแบบนี้เองนะปิยพัฒน์ทำท่าจะปล่อยทำให้หญิงสาวตกใจรีบกอดคอเขาไว้แน่นอย่าปล่อยนะ ตกลงคุณจะเอายังไงกันแน่ เดี๋ยวบอกให้ปล่อยเดี๋ยวไม่ให้ปล่อย จะเอาแบบไหนก็เลือกเอาสักอย่างนึงสิแต่แล้วปิยพัฒน์ก็ได้ยินเสียงท้องของเธอร้อง มันทำให้ชายหนุ่มหัวเราะด้วยความขบขัน นายหัวเราะอะไรก็ฉันหิวข้าว แล้วมันก็เลยเวลาอาหารมาตั้งนานแล้วด้วย ปิยพัฒน์ตัดสินใจอุ้มหญิงสาวเดินกลับลงมาที่โต๊ะอาหารเหมือนเดิม หิวก็กินซะกินเยอะๆจะได้โตไวๆตัวเล็กเท่ามดแบบนี้จะมาสู้อะไรผมได้ ตะวันถลึงตาใส่ชายหนุ่มพร้อมกับเถียง ใช่สิ ใครจะไปตัวใหญ่เป็นหมีขาวอย่างนาย จากนั้นก็ลงมือกินอาหารอย่างอร็ดอร่อยโดยมีชายหนุ่มคอยตักโน่นตักนี่ให้ เมื่อกินเสร็จแล้วต่างก็แยกย้ายกันไปนอนห้องใครห้องมัน ปิยพัฒน์สังเกตเห็นว่าเมธาวียังไม่ปิดไฟในห้องนอนก็เลยเปิดประตูที่กั้นระหว่างห้องของเขาและเธอเข้าไป แล้วก็พบว่าหญิงสาวกำลังยืนดูทีวีอย่างใจจดใจจ่อปิยพัฒน์เดินเข้ามากอดเธอไว้จากทางด้านหลัง ซุกหน้าไซซอกคอหอมกรุ่นของเธอ คุณดูอะไรอยู่นะตะวันไหนบอกว่าทั้งเหนื่อยทั้งเพลียแล้วทำไมยังไม่นอนอีก ก็ดูข่าวรอบดึกของคุณวินที่ให้สัมภาษณ์ว่าเขากับพี่ฟ้าเป็นแฟนกันและกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะสิ เพราะหญิงสาวกำลังให้ความสนใจกับข่าวนั้นก็เลยไม่ทันได้ห้ามปรามชายหนุ่มที่เข้ามากอดเธอไว้แบบนี้ จากคำตอบของหญิงสาวทำให้ปิยพัฒน์หันไปสนใจกับข่าวนั้นเช่นกันและยังคงกอดเธอไว้ไม่ปล่อย นายวินให้สัมภาษณ์เองเลยเหรอ ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะว่าเขากับพี่สาวของคุณกำลังคบกันนั่นน่ะสิพี่ฟ้าไม่เห็นเล่าเรื่องนี้ฉันฟังเลยแล้วนี่นายมากอดฉันไว้ทำไมปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะนอนแล้ว นั่นเป็นเพราะข่าวเกี่ยวกับพี่สาวของเธอจบลงพอดีโอเคปล่อยก็ได้แต่เวลาคุณนอนอย่าเผลอฝันถึงผมเขาล่ะ ชายหนุ่มจูบแก้มเธออย่างรวดเร็วก่อนที่จะเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ฝันถึงนายเนี่ยนะไม่มีทางอยู่แล้ว เมธาวีเดินไปที่เตียงตอนแรกตัดสินใจจะโทรไปสอบถามเรื่องราวจากพี่สาวเกี่ยวกับข่าวที่เพิ่งดูจบแต่เมื่อเห็นว่ามันดึกมากแล้วก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้เธอจะแวะไปหาพี่ฟ้าที่บ้านก่อนที่จะไปทำงานเพื่อที่จะถามถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เมื่อตัดสินใจได้เช่นนั้นก็ทำให้หญิงสาวหลับไปด้วยความเพลียโดยไม่มีโอกาสรู้เลยว่าปิยพัฒน์เข้ามาดูเธออีกครั้งเขาจูบหน้าผากและริมฝีปากของเธอเบาๆก่อนที่จะกลับไปนอนที่ห้องของตนเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ